สวัสดีครับอันนี้เดี๋ยว เกือบจะปีนึงแล้วที่ผมประกาศตัวไปว่าเดี๋ยวเราจะมาทำวงดนตรีชื่อวงรุ่นใหญ่ อันนี้ก็ ส่งสารไปแล้วก็เขียนในใบในโพสต์ประมาณปีที่แล้วว่าถ้าใครอยากจะเข้ามาในวงรุ่นใหญ่เนี่ยนะครับเป็นนักเรียนรุ่นเดียวกัน น่าจะ 2532 โรงเรียนบ้านหนองพวงยิ่งดีใหญ่ อันนี้ผมจะสโลว์ให้ดูก่อน ในนามหัวหน้าวง อันนี้พูดตรงๆเลย เล่นเป็นไม่เอาเอาเล่นเก่งมา ถูกไหมครับ เดี๋ยวผมจะแกะเพลง Orange ของ Silly Fools 3 4ฉันยืนกังวลอยู่นาน อยากปรึกษา ใคร สุดท้ายก็มีแค่ข้างกาย มีแต่แมวฉัน ที่เป็นเพื่อนใจ
โอ้ละ
ไปไหนไม่รู้
อ่ะ